สบายดีพี่น้องสบายดียามสวยๆเนาะอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง
เอาพัง
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ครับพี่น้อง ยายอ้วน แต่งผักกับน้องแตง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
สิเอาไปขายโอ
เก็บไปขาย
้โธ่ดอกหอมพี่น้อง
พี่น้อง
งามแท้ลวกกินกับแจ่วเด้
ป้าเมาหาว่าติดใจมือนั่งแต่งเอาลงวัดติดใจดอกพักก่อนสวานว่าซะ
โอ้มื้อนี้บ่าวแพงสิเก็บไปให้ป้าเมากับสาวแพงแล้วซะแหละ สิเก็บไปให้ซุเพิ่นลวกเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่ดอกน้อยมันแหละดอกใหญ่มันเก็บไปแหละเก็บผันโบมือใหม่
ใหม่บ่ เนี่ยพี่น้องอ๋อโธ่ดอกหอม งามขนาดพี่น้อง
สมพักก็มี
สมพักก็มี
ดอกพักก็มีถั่วก็มี
ยายอ้วนสิพากันไปขายกับน้องแตงมื้อนี้
หรือได้เอฟซีบ่แพงซื้อพักซอยนักแต่งเด้อบัดนี้ เตรียมตัวออกคายอ่ะ
ถั่วพี่น้อง ถั่วป้าถั่วค่ะถั่วแบบบ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้อง อื้อหือดอกหอมพี่น้องเบิ่งแหน่ งามอีหลี ขายมัดเท่าใดแม่
มัดละห้าพันกีบเป็นเงินไทยกับประมาณสิบห้าบาทนี่แหละคันเงิน
สิบห้าบาทพี่น้อง พอซื้อบ่ มัดหนึ่งสิบห้าบาทเนาะ อืม มัดละสิบห้าบาทพี่น้องดอกหอมพอซื้อบ่เงินไทยกะถ้าเป็นเงินลาวกะ
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบเนาะ พอซื้อได้พี่น้องบ่แพงว่ะมัดบักใหญ่ สมพักก็มีพี่น้อง
สมพัก
เตรียมสิไปขาย พากันเก็บแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะคลิปเก็บนะอยู่คลิปบ่าวแสงเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมให้แหน่ ช่องบ่าวแสง อืม เตรียมสิไปพี่น้องแม่ค้า
นักนัก
นะ
นักแท้ๆและดอกหอม
ตัวก็นักเท่าไหร่
เตรียมสิไปหนาวพี่น้องฮ้อนบ่กี่มื้อกลับมาหนาวอีกแล้วโพดโพว่าหนาวปีนี้ เนาะมื้อนี้บ่แพงก็สิเข้าไปเบิ่งสวนก่อน ว่าเหลือพอหรือบ่เนาะสิเก็บไปให้ป้าเหมากับสาวแพงให้ซุเพิ่นลวก กินกับแจ่วป้าเหมาติดใจพี่น้อง ป้าแพงสิเข้าไปเก็บพอดีมื้อนี้ ป้าแพงก็สิไปมอบเงินนั่นแหละพี่น้อง อืม นี่ เก็บเลยพี่น้องเก็บเอาโลดเนาะ ไปให้ป้าเหมากับสาวแพง สิเก็บไปให้ป้าเหมาสาวแพงลวกกินกับแจ่ว แสงเก็บ หาถุงมาใส่ไว้สองถุงให้เอื้อย ป้าเมาติดใจ เก็บสีหลายๆนี่ สวนต้นน่ะเก็บแล้ว พี่น้องกำลังพากันเก็บ น้องแตงกับแม่บ่าวแพงก็กำลังสิไปพี่น้อง กำลังเอาหารถ นั่นขึ้นรถเนาะ แม่ผักชีลาวเด้บ่ไปขายบ่ อืมเพิ่นบ่ขายพี่น้องผักชีลาวเพิ่นจะเอาไว้กิน บรรยากาศก็โอ้ยลมวอยๆอยู่เถียงไร่เถียงนายายอ้วน เก็บเก็บ สิพากันเก็บไปให้ป้าเหมาสาวแพง สาวแพงพี่น้อง อืม งามๆพี่น้องฮักป๊อกป๊อก น้องบ่าวแสงกำลังเก็บ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องสบายดีอีกสิเก็บไปฝากป้าเมาสาวแพงเนาะพี่น้องเนาะป้าเมาสาวแพง เก็บดอกหอม นี่ เคยเถาคือสิมักพี่น้องบ่าวแพงหูจักใจเนาะเคยเถาคือสิมักดอกหอม เคยเถานี่มักแห้งพี่น้อง มีหยังก็แบ่งกันกินแบบนี้แหละพี่น้อง บ่าวแสงก็เก็บอยู่พู เนาะ
สวัสดี เอฟ ซี บ่าวแพงทุกคนเด้อ นี่พี่น้อง
เก็บดอกหอมเนาะ งามแท้ๆพี่น้องเอ้ย หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งแล้วก็ตำแจ่ว แซ่บหลาย ลวกแล้วก็ตำแจ่วกินแซ่บคักขนาด อืม
เก็บก็ลายดอกน้อยเนาะ
เออเนาะ เอาไปให้พอน้องคอมเนี่ยจักอาจเถื่อ
มันแบบใหญ่อีกสักก้อน
เอาแพงมาอยากให้ได้ไปให้พอน้องคอมเนาะพี่น้อง
มันใหญ่อีกสักก้อน
รอให้มันใหญ่อีกเนาะบ่แพงสิเก็บไปฝากพอน้องคอมเนาะ
วันหน้าก็บ่หลายแหละบัดนี้เบิด
พี่น้อง อืม อันนี้ขนาดเก็บไปแล้วครึ่งหนึ่งได้นี่พี่น้อง
อัดเต้าให้แม่นะแพงเนอะ
เราแสงกำลังเก็บ งามพี่น้องงาม
บ่แพงปิดทิ้งแล้วบ่
งาม พี่น้องบ่แพงก็ยังบ่ทันเคยกินบ่ทันกินจักเถื่อได้พี่น้องสวนเจ้าของ <laughs> อันลวกผักจำแจวลวกดอกผักจำแจวนี่นะสวนเจ้าของแท้ๆยังบ่ได้กินอยู่ มีแต่เอาไปทางอื่นเนาะ
แล้วก็ได้แบบเก็บเด้อ คือดอกยังไง
เก็บสวนตัวนี้อีก สวนนี้เบิดแล้วพี่น้อง เก็บหลายเถื่อแล้วเนาะ หันมาทางพี่บัดไปสวนนั่นต่อ อืม ได้หลายเติบเลยได้พี่น้อง ไว้สวยอยู่ เก็บสวนนั่นต่อเก็บทางนี้ต่อ นี่สิต้นใหญ่นะพี่น้องทางนี้นะ ต้นใหญ่ต้นยาวทางนี้นะ ต้นใหญ่ต้นยาวขนาดเลยทางนี้ ทางนี้บ่ได้คอยเก็บบ่แซง ใหญ่ยาวล่ำขาวอุดหลูดพี่น้อง
มันได้มันได้ลายเนี่ยเอาไปฝากคนน้องต้อมน้ำคนละแกรม อันนี้
พี่น้อง สิไปฝาก สาวแพงกับป้าเมา อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนป้าเมาสาวแพงละ เฮือนสาวแพงอ้าวมาแล้วพี่น้อง อืมป้าเมากับจานขีด
ป้า
มาแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เปิดหน้าซับ
สบายดีจะเอาไปทางไหนฮะ
วันนี้ก็ เอามาให้เจ้าหันแล้ว
นะ
<laughs> เห็นว่าเจ้ามักติดใจอยู่วัด ให้เจ้า
ใจจ้า
แบ่งกับสาวแพงเด้อ
กูได้สะ
แบ่งกันแบ่งกันนั่นแหละ
บ่นะกูมีอะไรกูอยากจะกินหนู
กินหนู
เห็นหนูสองตัว
หนูสองโตเบิดแล้ว
โอ
เว้ยไปพัดใส่เครื่องในเนาะพี่
้ย
อื
น้อง
ม
ใส่ตับหวาน
แบ่งกันกับสาวแพงนานเคยเถา
เดี๋ยว
เออเอาไปทางไหนฮะ
ไปขายอันนั้นนะ
ขาย ไปขายทางไหน
หาทั้งนั้นไปขายทั้งนี้
น้องแต่งก็มาแล้วพี่น้อง <laughs> น้องแต่ง <laughs> มาขายบ่แพงเอามาให้น้องแต่งมาขาย
ถ้าจะขายผ่านด่านกันแต่ที่
ว่าจะได้รักจ้ว
อะ
เคยเถามักแน่นอนเนาะเคยเถาหูใจดี
ไอ้เนี่ยมีดอกไหมน้องมาเนี่ยมีดอกนะมากอีหลีนี่เนี่ยป่ะ
มึงดูแพง แพง มึงดู
ขนาดนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไหมเอางาม
สบายดีพี่น้อง
เบาสลับ
วังบัว
ไป
ศัลยกรรมมาใหม่พี่น้อง
มาเอามาให้สาเพง
เฮ็ดเฮ็ดหยังกับเบิ่งเนี่ยเด้อเฮ็ดหยังเนี่ย
อีหยัง
ๆใช้ชอบแพงนะ
เบิ่งสภาพเจ้าของก่อน
สาวแพงอยู่ในพุ่น
ไปสิเฮ็ดนั่นน่ะ
ขาดอีหลีขอบใจเด้อบ่แพง
อืมพี่น้อง อืมยังแต่พอน้องคอมพี่น้อง
ปันแล้วปันแล้วคนละครึ่ง
ยังแต่พอน้องคอมยังบ่ได้บ่าวแพงสิเก็บไปให้เพิ่นอยู่เนาะ สิไปเฮ็ดหยังกินปลาเมาลวกบ่ผัด
โอ้ยบ่ได้เอาพุ่นละค่ะเนาะ
ผัดใส่เครื่องใน
พัดใส่เครื่องใน
อ่า
พัดใส่เครื่องในอันแซ่บได้เคยกินอยู่บ่
เคยกินอยู่กรุงเทพผัด ดอกหอมใส่เครื่องในพี่น้อง
อืม
ตับหมูแซ่บ
เสร็จก็
ป้าเมากำลังแบ่งจานขิดแบ่งสาวแพงเนาะพี่น้องเนาะ
แบ่งได้สะ
โอ้ได้พูด
แบ่งสามเฮือน
ว่าเก็บมาหน่อยยังได้พุละกำบักใหญ่เนาะ
กำมักใหญ่กลัวฮอดกลัวฮอดกำเศร้าบาทได้
โอ้ย
อีแม่ขายกำส่ำนี่แหละกำห้าพัน
แม่น
อืมแกงใส่กระป๋อม
ของจานเด้อสีชมพูนี่
อืมจานมา
รักสีชมพู
สีผ้าของคอย
ถ้าโอ้บ่สนใจ
อืมเฮียงคู่กันอ้อยต่อยโอ้ย ของสะแพงน่ะใส่กะละมังไว้
หันหลาแปด
อันนี้ของสะแพงพี่น้อง
โลด
ก็ได้เด้
สะแพงได้หลายกว่าหมู่
เอาก้อย
อ บ่แม่นบ่อายว่า
โอ้ สะแพงยังอยู่ห่านพี่น้อง อ้าวพี่น้องมาฮอดนี่ก็
บอกแพ้เมื่อคืนจะไปใส่มา
สิจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้แหน่เด้อสบายดี
นานถ้ากูว่าแล้วจบคลิปโลด เบียดดากมึง
สบายดี สบายดี